บสวัสดีช่องนุกเกอร์เริ่มเพลงโชว์ Official ครับบ๊ายบาย ปาดผู้ใดนี่
ลูกสาวพี่นุกเกอร์
ยืนซิยืนเฉยๆก่อนนะขอ หนึ่งรูปหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เออติดตาม
เฮ็ดกะเริงเนาะเฮ็ดเอียงกับกะเริงเนาะ
เออเฮ็ดงามๆเออ
วันนี้มาในลุค
เราขายสวยเลย
วันนี้มาในลุค
วันนี้มาในลุคอะไรดี มาม่าไวๆ
เอาพี่ถ่ายช่องก่อน
หวานแซ่บ หวานแต่แซ่บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแอดมินซันนะคะ
ไปนี่ไหมเข้าได้นะ
พอเจ้ากลัวพอเบิ่งเบิ่งนี่พี่นุกถือของถืออะไร
ไปเดี๋ยวบ้านน่ะ
พี่เก่งอ่ะไม่ถืออะไรช่วยหรอกพี่เก่งมี
เข้าได้ค่ะ ถ้า
จมค่ะ
ถ้าไม่ตกน้ำก่อนพี่เก่ง
โอ้ยอย่าเดินพอ
ไม่ตกเดินไปได้
คุณแม่ไปถนนดี
ไม่มีน้ำ
ไม่มีหลุม
พี่เก่งต้องไปนั่งสำรวจก่อนเลยนี่
ๆเออฉันเอาขาแตะแตะแต่กับเห็นกับเขา
นี่เลยไอ้ขวามือนี่
ไปดีๆมันเป็นเอาหน่องเดือนก่อนตกลง
แต่ตัวงานมันยาก เห็นไหม
ลงหอดคอ
วันนี้พาน้องมารับเชิญที่ ร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ สาวน้อยนะครับ
วง สาวน้อยเพชรบ้านแพงรอบสองอยู่ที่ตลาดเมกาซีที่ร้อยเอ็ด ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วนะ วันนี้แต่ง แต่งแบบคนละแนวเลยแหวกแนวมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ฮอนครับ เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เด้มานะอยู่นี่
เล่นยัง
นี่อยู่อยู่ในเต็นท์นี่เห็นไหม
แม่สวัสดีครับ เต้งอะไรเต้ง เฮ้ย เฮ้ยแก
เอาพี่ทำอะไร
เอ้ย ค่ะ
เข้าเลยไหม
แม่นั่งไหนอะ
ไปค่ะ
ใครอะ เอามานะชัย เอาเตง สวัสดีค่ะ เขาบุกป่ามานะเนี่ย
วันไหนพี่ เอาที่ไหนคะ
วันเยี่ยมญาติ เนี่ยมี
มาหอดโดดไป
วันนี้วันเยี่ยมญาติ
วันนี้สามเวทีนะเนี่ย สาวน้อยปฐม
ปฐม
อีสานนครศิลป์
อีสานนครศรี
งานละห้าหมื่นไม่ไปได้ไง ร้องเวทีละเพลงอ่ะ
มาพี่น้องแขกรับเชิญมาเต็มเต็นเลยมา
สวัสดีครับ
อันนี้เหมือนเหมือนเราไปเหมือนเรามารับเชิญวงสองเลยเพราะว่าแขกรับเชิญเยอะมากตอนนี้
ใกล้ขึ้นยัง
เนี่ยเจอ
ว่าท่าน
ใกล้
ดี
พี่เก่ง
เห็นว่าท่านเห็น
ได้ขึ้นยัง
ไปไหมพี่เก่งจะไปไหมเขา
หัวหน้าหาบอกบอกแล้ว
เขาไม่ได้ขึ้นเวทีหรอ
ขึ้นไปผู้ใดส่งมาไล่มาเด้อหัวหน้าท่าน
ไป
บอแมน
มีมาไล่อยู่เด้อเป็นเด้อเด้อเด้อ
อันไหน
อีสานไหม
เด้อใส่ใจเด้อบ้าน
จะไปขึ้นอะไร
นั่นไม่ได้ขึ้นหนูก็
หักเด้อ
ก็พูดดูดีไงโอ๊ยก็
ตลาด
อ๋อ
เด้อค่าน้ำมัน
ขึ้น ไปศึกษาดูงานนะนี่ต้องเข้าใจ
อ๋อ
มาเด้อบ้านบ้านหักนะอันน้องหักแพ้บ้านนักน้องมันนามาเด้อมาเด้อมาเสื้อไผ่เด้อ
เสื้อไผ่แน่พี่
ใส่ใจ
พี่เป่าจากเฮ็ดละตอน
แก่
อยากเฮ็ดแล้วตอนนี้ขั้นใหม่ขั้นมืออุปกรณ์พร้อม
นี้นะ
ห่างกันนะ
โอ้ย
ไปน้ำเนี่ย ไปก่อนแล้วจังไปพุ่น
ได้
เดี๋ยวไหนสดต่อก่อน
สูทอีหยังนี่คืองามแท้
ฮะ
นั่งดีๆ
ไปรีดตัดแต่เหิง
เราจะโดดเร็ว
นี่เด้อนี่เด้อนี่นี่นี่ก็ได้นี่กระจกแคบเนาะแคบกันเกียร์กันเอาแป๊บเดียวนึง
อะไรนะ ฮะ ฮะ
หางกระรอกมันมีที่ทหารงัว
เออบ่มีบ่ได้เอามา อยากใส่น้ำเอาเนาะแน่แน่แน่ยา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 กูยากูดังอีก
แม่ มันเป็นมันจะเป็นไร
<laughs>
ก็ไม่ได้อะไร พี่ไม่ได้อะไร
พี่อย่าซีเรียสนะ
พี่ไม่ได้ซีเรียส
ซีเรียสนะ
ไม่คิดยังไง
หนูกลัวพี่ไม่อยู่กับหนูไงหายอีกหายพร้อม
ว่า
กลัวพี่หนักใจ
กูกูก็ท้องกูตัดเลย
สู้นะเต
จะเต็มที่จะเต็มจะเต็มที่
โอ้ยกล้องก็อ้อมแมวอยู่ว่าพื้นคนกับบ่ได้
บ่โลด
ฮะ
บ่แบบไทย
บอกล้องก็อ้อมแมวอยู่ว่าพื้นคนกับบ่ได้แต่ของไรสด
ก็เอาเจ้าของไงล่ะไม่ได้ว่าใส่อะไรดอก
เอี้ย มาหอดพี่กับมาขอเงินกูแต่แม่ไม่เห็นอย่างคือมาอยู่วงสองคุณแต่มันรับเสื้ออย่างน้ำเขา
พี่ถือพี่เป็นผู้ชาย
จะเป็นผู้หญิง
เอา
อยากได้อ่างเปามาเอาแม่
อย่านั่นกล้องด้วยนั่นน่ะ
จุบเจ้าของแม่
อย่าทำหนูไม่รู้เรื่องหนูค้านอนหลับ มาฮอดกับหัวลงเนาะ
ครับกระแสอันฉันกำลังสิวอดนำไปกับกี่เท่าเนาะก็ตื่นสอบมันตึ๊ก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 ขึ้นนะเออเต็มหน้าเปียเต็มวัดทุกสองทาง
ว่า
ชีวิตมันจะมีสีสัน
แม่
ผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
คุณบอกว่าคิดอีหยังดอก เป็นเรื่องปกติของคนดัง
อย่าง คนดังไม่ชอบนั่งเคลียร์นะคนดังชอบ คนดังมักจะชอบนั่งเคียน
โอ้ย
เอา
แม่ นั่งอะไรก็
นั่งเคลียร์
เมีย
ไปแหม่ไปแตนบายขึ้นท้ายออกไป
วงเฮาซุ่มเจ้าจองจังสี่ได้นี่
ที่ต้องแบบนี้ค่ะ
ไม่แต่พี่เขาก็เสียงจะหมดแล้วคืออะไรรู้ไหม หลังเวทีประกาศเกินไปเลยเวลาไปร้องเพลงไม่มีเสียงมานี่
เออ
ห้องไงห้องลาย ตัวลายห้องแก่แก่ โอ้ยอุปกรณ์เนี่ยตั้งอีหยังดอกหลายซื้อบ่มีหม่องแนวเย็บ
เดี๋ยวทีม
อะไรกับบ่มี บอกแม่แบบ
อีแม่ที่ตัวกับ
บ่หมาเลย
ลงให้ดูเลยนะ นี่นะแอดมินใหม่ค่ะแล้วก็ลงให้หนูแล้วก็คนหน้าผมด้วย แต่พี่นุ๊กวันนี้สวยมาก แม่แม่ว่าสวยไหมคะผู้ใดว่าสวย
ต้องไปทายทางไหน
เอา
คอมเมนต์
เมื่อไหร่ก็บอกเมื่อไหร่ก็บอกได้ว่าจังสี่
ฮะ
บอกกับฉันว่าพี่นกมาจากไหนก่อนคือว่าได้ว่าสวย
เอาไม่เคยพูดค่ะ
เอา ฮะ
ไม่เคยพูด
เอาเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ว่าจังสี่
ไม่เคยพูดมีแต่พี่มานัทนั่นแหละพูด มีแต่พี่มานัทนั่นแหละพูด
พูดว่าจากไหน
นั่นแหละ
ก็บอกเคยบอกเด้อ
อันนี้ใครว่ากำลังจะเริ่มแล้วพี่ออฟ
ครับ
อันนี้เจนพี่ออฟใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีพี่ปอพี่วัดสวัสดีครับสวัสดีเจ
ลืมปัดขนตา
ไม่เป็นไร
ฝั่งนั้นเอาออกอย่าง ฝั่งนี้ไม่ได้เอาขนตาข้างล่างออกเลย เจ็บไหม
คิดถึงพี่จัง
เอาออกยังฝั่งนี้
ตอนนี้ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บก็ไม่ต้องเอาออก พ่อสวัสดีครับพ่อหลอดสวัสดีครับ
ไม่ได้แล้วพ่อ เอา
พัชรี
กลางเฮ็ดอย่างมาข้าวเดียวหนึ่ง
มาเพลงเดียว
อยากนอนเถอะ
ศิลปินหลายพ่อ
ฉันเกิดช่วงไหนวะ
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนุกเกอร์เปิดโชว์ Official แล้วก็
โอ้ยเฮียแล้วโพดเอียงล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องฮักแพงด้วยนะครับบ๊ายบายอ๋อเอาขึ้นให้น้อง
อุ้ยมาลัยน้องมานะ พี่เอาเขียนไว้ให้หน่อย
แขนคืออะไรอ่ะพี่
มันเป็นรับแต่อีปาน